เรือเบอร์3ครับ
ครับเรือดีเชียงใหม่เนาะ
เชียงใหม่ครับ
ครับ
และผลสุดท้ายใครชนะเนี่ย ใครชนะ เชียงใหม่ครับเรือเบอร์3ครับเป็นฝ่ายชนะครับนะโอ้ยงามฟ้า ได้งามฟ้ามานี่เอง อายุยังไม่เกินนี้ก็งามฟ้า
เหรอ อายุยังไม่เกินเนี่ยเหรอครับ
โอ้โห
ยังนะ
แล้วก็โชคดีนะเป็นนักกีฬาได้รับทุนการศึกษาเอาปล่อยมาอีกแล้วนุ่นเอา
ทำไมพี่
ครับต่อไปเป็นประเภทเรือคยัก1คนรอบชิงชนะเลิศ ใบสูจิบัตรครับหมดแล้ว คยัก1คนหญิงรอบชิงชนะครับรายการที่71ครับรูที่1สุภัทราเคหารูที่2กนกพันธ์สวนสันครับกรุงเทพมหานครรูที่3ชนานินศรีประดุงสมุทรปราการรูที่4สุภาวันอินทนนท์ครับอินทรนนท์ครับ จากลำปางครับ แม่สู้ยิบตาครับนนทบุรีถึงแม้จะมาแค่8ใบพายครับ แต่ก็ไม่ธรรมดา
ใช่ เอาเลยใช่ไหม <laughs> เอาเรามาดูในเพศของเหลือขยักขยุกขยิกหนึ่งคนหญิงในรอบชิงชนะเลิศกันบ้าง ไหนเที่ยวนี้มีใครกันเล่าเชียงใหม่กรุงเทพสมุทรปราการลำปาง
ให้จับตาดูครับให้จับตาดูดูที่2เรือเขียวครับถือว่าเป็นกระบี่มือหนึ่งของประเทศไทยในนามของกรุงเทพมหานครกนกพันธ์สวนสันล่าสุดไปคว้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาซีเกมที่เมืองปฏิบังอินโดนีเซียในนามของทีมชาติไทยเพิ่มสถิติเพิ่มเหรียญทองให้กับทัพนักกีฬาทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาซีเกมครับมาดูที่ว่าระยะ200นั้นคว้าเหรียญทองในซีเกมแต่ว่าระยะ700กนกพันธ์สวนสันเรือเขียวนั้นจะเป็นหญิงเดียวจะเป็นกระบี่มือหนึ่งของหญิงอีกหรือไม่ตอนนี้นำแล้
เอาแล้วมาดูที่ว่าทางด้านของกนกพันธ์สวนสันจากกรุงเทพมหานครบอกว่าเรียกว่าเป็นเรียกว่าไปยอดฝีมือเรียกว่าเป็นกระบี่มือหนึ่งในเวทของเรือขยักหญิงดูที่ว่าจะสมชื่อสมราคาหรือไม่เพราะว่าตอนนี้ทางด้านของกนกพันธ์ยังนำอยู่เว้ยกนกพันธ์ยังนำอยู่โดยมีน้องแว่นในนามของสุภัทราเกหาจากเชียงใหม่สาวแคบหมูตามมาติดๆแล้ว
ว เอาละเว้ยนอกจากว่ากรุงเทพจะนำโด่งเนี่ยไม่สนใจแล้วว่าเป็นมือหนึ่งของประเทศยังไงก็ใสๆเหรียญทองแล้วแต่ว่าเหรียญเงินกับเหรียญทองแดงระหว่างเชียงใหม่กับนครราชทางด้านไหน
สมุทรปราการ
สมุทรเชียงใหม่กับสมุทรปราการเอาไว้ระหว่างสุภัทรากับชนานินเอาไว้เชียงใหม่อยู่ฝั่งนู้นสุภัทราชนานินสมุทรปราการอยู่ฝั่งนี้กำลังจะแย่งเหรียญเงินกับเหรียญทองแดงไว้ใครดีใครอยู่ไว้ตอนนี้หัวเรือเสมอเสมอกันแล้วหัวเรือเสมอเสมอกันแล้วเรือเบอร์2ไม่สนใจแล้วลูกใครเหล่าเต้ารู้สึกว่าจะเป็นลูกใครเหล่าเต้าคว้าเหรียญทองแน่นอนแต่ว่าเหรียญเงินเหรียญทองแดงจะเป็นใครละจ่าลีเลย
เอาเรามาดูที่ว่าเหรียญทองแดงจะเป็นใครเพราะว่าตอนนี้ทางด้านของเรือดีสมุทรปราการบอกว่าในนามของชยานินศรีมาดูบอกว่าเร่งแรงแซงขึ้นมาเรียกว่าตวัดซ้ายตวัดขวาตวัดซ้ายตวัดขวาเร่งแรงแซงหนีเชียงใหม่ไปแล้ว
เอาละไว้สมุทรปราการเริ่มฉีกหนีแล้วเริ่มเห็นเหรียญเงินแล้วไว้แต่ว่าทางด้านเชียงใหม่จะยอมไหมสุภัทราเคหะตัวทีมชาติไทยไว้บอกว่าจะยอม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 ชนะนี้หรือไม่ตอนนี้มีเท่าไหร่สับเครื่องชนแล้วเว้ยมีเท่าไหร่ปอนแล้วเว้ยมีเท่าไหร่ปอนจะแซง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 
จะแซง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 
แซงพวดเข้าไปโอ้โห
จะแซงแล้วแซงไหม
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้ดิ
ก็ยังไม่รู้ว่าจะแสงไม่แสง
ไม่รู้มองไม่เห็น ไม่รู้
ไม่มีใครรู้
ไม่รู้ว่ามันหมุนเฉียงเฉียง
ไม่รู้ว่าใครจะแซงหรือไม่ แต่ว่าเที่ยวต่อไปจะเป็นเรือคยักหนึ่งสองคนชายครับ
เอาเลยเหรอ